เอ้าเข้าเฉยเลย
บอล11คนแม่ง แล้วกองหน้าเขามีโกอ่ะโอ้โหไอ้ดำแม่ง-3-4อ่ะ
ประกาศลูกนี้ ทำหรอป้า โน่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ผมมันนะ
100,000 คน
คนเดียวเหรอ
เออ
ใครดูวะ
ครูปุ้ย
ไม่ดู
บอกแล้ว ดูทำไมผมบอกแล้ว ลูกไข่ว่าเป็นแบบ แล้วต้องไปพูดออก
ใครอีก ไปกี่คนพี่เอกไหมเตือนในทีม
ผมกับครูศักดิ์นั่งคุยกันอยู่ 14นะตอนเที่ยงไม่มีใครซื้อสักคนนะ
ผมหาลอตเตอรี่514นะไม่มีนะบอกอ่ะมันมี514อะไรก็ได้
เป็นเลขอันเหมือนกัน
มันไม่ให้15มาหมดเลย
น้องพี่หน่อยว่าอัน
โอ้ยเสียดาย
วันนี้ผมอัน
เมียถูก เมียมันบอกว่า514กูก็ซื้อมันกินใจ เมียซื้อมาเมียถูก ถูกโชคดีไป หายเครียดไปหน่อย
ให้แล้วขยับป้าขยับไปเลย ไม่ต้องอยู่ที่เดิมไปเลยไม่ต้องเรียก
ลอตเตอรี่514จริงนะไม่มีให้หมดเลยที่ผมไม่มีอะไรก็ได้
เรียกทำไม ตีได้ตีอะป้าด้านข้าง
ให้ขยับ ขยับ กลางนะครับ
ไอ้พรกลางว่างเคลื่อนได้นะครับกลางว่างเคลื่อนเลย
เหี้ยมันก็ถูกอยู่นะถูกก็7อ่ะ ได้เงินหมื่นนะเงินหมื่นนะเนี่ย
หนอ7990เลย ถ้ามันสลับที่สวยเลยนะ
อืม